เออ
ได้อยู่ดอกตอนนี้อย่าได้เมียแถวสุพรรณอยู่ดอก พอได้ไปเกี่ยวเข่าอยู่บ้าน
ไปไม่ได้ฝา
จิบเราก็พยายามเบ็ดวันนัวใส่ไป
เขียนแก้วมึงอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เกียร์มันมันให้เมียมันชงให้มึงอย่าเอามาฝั่งนี้
แกไม่ส่งให้
บอกว่าให้เมียมันแบบส่งให้
โอ้โหแล้วสร้างว่า
ห้าแก้ว
โอเคไหม รีเจนซี่นะ โอเคนะ
บาลันดีไทยนะบาลันดีไทย
On the rock On the rock No problem.
ไม่มีปัญหาด้วยเป็นไง
อ้าว
มันไม่
ทำจอกก่อน
ใส่โซดาก่อน
No problem เขาบอก
อ่า
ขอเหล้าขาวแล้ว on the rock ไอ้เจี้ยน
เขาจะ on the rock
กิน
Smell
อ่า ยี่ยี่เลยซะ
そう with soda は smell
นี่ฮ่องกงขยับมา